สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันเหมือนเดิมครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสามนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลคู่ เบลเยียมนะครับพบกับเวลนะครับก็เบลเยียมชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับผมนะ ก็รับทรัพย์กันไปทุกราคาเลยนะครับสำหรับเมื่อวานใครที่ตามโปรแกรมนะครับผมนะขนาดสถิติ ยังช่วยอะไรไม่มากนะครับผมแต่ว่าโปรแกรมก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ ก็ได้ทั้งสูงแล้วก็ทั้งเต็งเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ใครที่อยากได้สูตรตัวนี้ก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปหรือว่าจะทักเพจเข้ามาโดยตรงก็ได้นะครับก็จะได้รับฟรีนะครับผมนะไม่เสียตังค์เลยนะครับแค่มาร่วมวงเล่นด้วยกันแค่นั้นก็พอนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะวิเคราะห์บอลในฟุตบอลโลกเหมือนเดิมนะครับผมเป็นคู่อิตาลีนะครับพบกับไอร์แลนด์เหนือนะครับผมนะเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งอิตาลีกันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับอิตาลีนะครับทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทำได้เก้าประตูนะครับในห้านัดหลังสุด เก้านะครับผมนะส่วนไอร์แลนด์นะครับผมนะทำได้หนึ่ง สอง สาม ทำได้สามประตูเองนะครับสามนะครับโอเค ต่อไปอันดับกับคะแนนนะครับผมจะยังไม่มีนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเปิดออกมานะครับ คะแนนกับอันดับก็ยังไม่มีก็ ใส่ไม่มีแล้วก็ใส่คะแนนศูนย์นะครับต่อไปเป็นราคานะครับสำหรับราคานะครับผมนะมาดูที่เว็บ Fox นะครับผมนะที่เว็บที่ผมเล่นกันนะครับอิตาลีนะครับเปิดออกมาต่อที่สองลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ สองจุดห้า ลูกนะครับผมนะ ต่อรองสองลูกนะครับสูงต่ำ สองจุดห้า ลูกนะครับทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับผมอ่าสองลูกแล้วก็สองลูกครึ่งนะครับโอเคกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับศูนย์แนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับส่วนโอกาสชนะครับเป็นทางของเจ้าบ้านนะครับอิตาลีนะครับมีโอกาสชนะอยู่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนไอร์แลนด์นะครับมีอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรก็บอกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันก่อนดีกว่านะครับจากสถิติที่เคยพบกันนะครับผมนะของคู่นี้นะก็ล่าสุดเลยอิตาลีก็ซัดไปสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับนะโอเคก็จากภาพรวมแล้วนะครับอิตาลีก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับผมนะไอร์แลนด์ไม่เคยชนะอิตาลีได้เลยนะครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะสำหรับคู่นี้กลับมาที่สูตรของเราครับสำหรับคู่นี้นะครับผมว่ามี สูงเต็มแน่นอนครับคู่นี้ผมว่ามีสูงเต็มแน่นอนครับแล้วก็ให้เล่นไปที่อิตาลีดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าฟอร์มการชนะดีกว่าด้วยนะครับในสถิติที่เคยพบกันนะครับโอเคนะครับผมนะสูงเต็มนะครับผมแล้วก็อิตาลีนะครับผมนะสำหรับคืนนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ตามได้ใครไม่ชอบก็สวนได้เลยครับผมนะเดือนนี้แบบสุดปังมากครับผมนะสูตรให้เข้ามาแบบเกินครึ่งอ่ะครับบวกประมาณสิบ สิบห้ามั้งแล้วก็ลบประมาณห้า ห้า หกแมตช์เองนะครับผมนะก็ถือว่ากำไรได้มากเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับผมนะก็หรือว่าจะคอมเมนต์ก็ได้นะครับเหมือนที่เราเคยบอกไว้ทุกวันนะครับผมนะใครคิดว่าคู่นี้จะมีผลสกอร์ออกมาจะเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์สกอร์กันดูนะครับใครทายถูกเดี๋ยวผมให้สูตรไปฟรีๆเลยนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมทักเข้ามาเอาสูตรกันนะครับสวัสดีครับ